เอวเอว เงี้ยว เงี้ยว ถุงตัง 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 โอ้ยน่ารัก ถุงตังมากินนมมา นมมา กินนมมาเร็ว เฮ้ ถุงตัง หาแม่โอมา หาแม่โอมา ถุงตัง ถุงตังมา หาแม่โอมาเร็ว หาแม่โอมาเร็ว ถุงตังเงี้ยวเงี้ยว ถุงตังเงี้ยวเงี้ยวถึงสลืมสลือ เรามันคนชอบปลุกแมว <laughs> ต้องปลุกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีดูดวงนะคะ เดี๋ยวแม่โอจะต้องมีดูดวงนะคะ ต้องป้อนนมหนูก่อนนะคะ มาหาโอกันหาแม่โอก่อน เด็กน้อยของแม่โอ ครับลูกครับ โอ้ น่ารักเลย ถุงตังของแม่โอ เดี๋ยวแม่โอป้อนนมก่อนลูกอ่ะ เมียวโอ้ตัวใหญ่ไหม ถุงตัง ถุงตังลูกชายแม่โอของวันนี้เอ้ยหน้าตาน่ารักโอ้โห ปล่อยมือแม่โอกันที ปล่อยมือแม่โอกันทีลูกครับผม ครับผมโอ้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 เล็บคมเล็บคมเล็บคม โอ้ยลูกเอ้ย ครับผมครับผมเดี๋ยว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 ป้อนนมก่อน